สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์นะ สถานการณ์ปี 2568 เราจะมาดู 12 นักษัตร 12 นักษัตรก็คือชวดฉลูขาลเถาะไปจนถึงปีกุล นะคะ ส่วนการทำนาย 12 ราศี ก็ทำให้แล้วนะคะ นะ 12 ราศี มังกรกุมมีนนี่แหละทำให้แล้วนะคะ แล้วก็เจาะความรักให้ด้วยคาดการณ์ปีไปดูได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดู 12 นักษัตรนะ เราจะมาดูปีมะแม นะ ปีมะแมหรือปีแพะนะจะเป็นเทวดาผู้หญิง เป็นธาตุทองนะคะ สำหรับคาดการณ์ ของชาวมะแม ในปี 2568 นะเป็นการคาดการณ์ระยะยาวนะคะ บางทีเดือนที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะบวกลบ นะอาจจะคลาดเคลื่อนบวกลบ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่เพราะว่าการทำนายระยะยาวมันอาจจะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของเรา อย่างเช่นเราเจอเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคของชีวิต เราก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราอย่างเช่น บางท่านอาจจะ ทานศีลภาวนาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป แผ่เมตตาให้ตัวเอง นั่นเป็นความเชื่อนะคะเชื่อในสิ่งที่ดีทำไปเถอะ ทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเราสบายใจ สิ่งที่มันเป็นปัญหามันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้หรือเบาลงนะคะ สำหรับในปี 2568 นี้นักษัตรปีมะแมหรือปีแพะเนี่ย ต้อง เอาน้ำเย็นเข้าลูบนะ เอาน้ำเย็นเข้าลูบนะเพราะปีหน้าจะจิตใจจะร้อนรุ่ม นะหลายๆเรื่องหลายๆราว นะคะ จะเป็นคือจะใจร้อนจะเป็นคนที่มุทะลุละ นะ มุทะลุขัดแย้งมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งกันด้วยต้องใช้สติมากๆนะคะปีหน้าต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้ นะคะขอให้มีสตินะในปีหน้าเนี่ยชาวมะแหม่ค่อนข้างจะเอาอารมณ์เข้ามาและอารมณ์ที่ ฝ่ายลบเนี่ยเข้ามานะคะเพราะนั้นข่มมันไว้นะคะปีหน้านี่รู้แล้วขอให้มีสติสติสติ มันสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างที่บอกนะทำให้เรามีสติมากขึ้น นะคะ จริงๆแล้วชาวมะแมนี่เป็นคนที่มีพรสวรรค์เฉพาะตัวนะ คือ มีความสามารถเฉพาะตัวนะจะพูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีเขาเรียกมารยาทดีอ่ะขี้เกรงอกเกรงใจ นะคะ ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะ มีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาเรียกว่าไง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาชื่นชมในผลงานอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ชาวมะแมก็ จริงๆแล้วเวลามีปัญหาหนักๆเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบนะเขาไม่ชอบจะมาแก้ปัญหาหนักๆนะคะ นะไม่ค่อยถนัดที่จะแก้ปัญหาที่มันหนักเกินไปสำหรับเขาบางที นะคะ เขาก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ถ้าเกิดแก้ปัญหาใหญ่ๆหนักๆนะ เพราะฉะนั้นต้องหาแนวร่วมเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอย่าใจร้อนนะบางทีมันมีปัญหาหนักๆเข้ามาวู่วาม อะไรประมาณนี้ใจร้อนนะไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ ความเสน่ห์ความเจ้าชู้ก็เป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะถ้ามองในเรื่องของความรัก นะคะ พูดจาให้คนชื่นชมชื่นชอบเนี่ยความมีเสน่ห์ของชาวมาแม่ก็ไม่ใช่หยอกเหมือนกัน นะคะ ถ้าจะมามองในช่วงครึ่งปีแรกในการงานเนี่ยนะ คนที่ทำงานอยู่แล้วก็มีความสุขเป็นงานที่ดีมีความมั่นคงนะคะอย่าคิดจะลาออก ประมาณว่าจะหนีเสือปะจระเข้นะถ้าใครออกจากงาน นะโดยเฉพาะงานที่เป็นการทำงานเป็นทีมเป็นบริษัทรับเหมาหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรืองานรับเหมางานอิสระงานส่วนตัวก็ตามเนี่ย มันมั่นคงอยู่นะคุณต้องใจเย็นๆเวลาเจอปัญหาไม่ใช่ว่ายกเลิกเปลี่ยนแปลงไม่เอา ไม่ทำ นะคุณต้องอดทนให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะอย่างที่บอกขอให้มีสติ ในช่วงของงานเนี่ยถ้าคุณออกจากงานปุ๊บเนี่ยปัญหาของคุณมีไม่น้อยเลยแล้วคุณไม่ใช่ว่าจะหางานได้ใหม่ง่ายๆนะแต่คุณก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณเป็นคนใจร้อนนะคุณก็คิดว่ามันช้าเหลือเกิน แต่งานที่ทำเนี่ยบางคนก็มั่นคงแล้วนะ อย่างช่วงมกรากุมภาเนี่ยต้องอดทนหน่อย ต้องระวังการขัดแย้งกันเข้าไปลุยกัน มีปัญหานะมกรากุมภา อาจจะกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่โดนบีบ ส่วนหนึ่งโดนกดดัน จากผู้มีอิทธิพลเหนือกว่า เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะ โดยเฉพาะมิถุนาเนี่ย นะคะ มิถุนาเนี่ยคุณต้อง อย่าสติหลุด มันเริ่มมาตั้งแต่มกราแล้ว นะคะแต่มีนาเมษาพฤษภาเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณ นะอดทนทำงานได้เงินจากการตกเบิกได้เงินจากงานด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ นะส่วนครึ่งปีหลังในเรื่องของหน้าที่การงานก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละอดทน บางครั้งบางคนทำงานบอกปกปิดปัญหาเอกสารระมัดระวังให้ดีๆผิดพลาดระมัดระวัง นะและอีกอย่างจะได้งานในช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวาก็มีโอกาสดีอยู่นะ เรื่องเงินก็เหมือนกัน นะเงินที่มีอยู่แล้วเนี่ย หมุนเวียนวางแผนการเงินได้ดีนะคะ บางทีก็วางแผนเป๊ะๆมันก็ไม่ใช่มีมากมายหรอกเงินที่หมุนเวียนอยู่แล้ว แต่ถ้ามันขาดไม่ได้ก็ถือว่า แย่เหมือนกัน แต่เรื่องโชคนี่คุณก็มีโอกาสมีโชคนะคะ สำหรับชาวมะแมในปีหน้าเนี่ย โชคนี่โชคฟุกๆนะโชคฟุกๆแล้วแต่บุญวาสนาคนนะคะ แล้วก็เงินที่ไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินติดต่อสถาบันการเงินก็ตามนะคะก็มีโอกาสได้รวมทั้งโชคในช่วงเดือนมีนา พฤษภา นะคะ มีนาเมษาไม่เท่าไหร่มีนา เมษาพฤษภานะแต่เมษาไม่เท่าไหร่นะคะเรื่องการไปติดต่อมีโอกาสได้แล้วก็โชคด้วยโดยเฉพาะมีนา นะแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้เดือนที่แล้วนี้ก็ได้นะคะหรือพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานี่แหละ ธันวาก็ไม่เท่าไหร่เรื่องโชค นะคะ มีโอกาสได้การเงิน ในเรื่องของเงินนอกเหนือจากเงินที่ในระบบนะ นี่เงินแบบเสี่ยงโชคหรือเงินมาจากทางอื่นเนี่ยเงินแบบฟุกๆหรือโชคจากการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ย นะคะ มันยากหน่อยแต่คุณก็มีโอกาสได้อยู่นะโหยหาแล้วเงินเนี่ย นะ จะเอาจากไหนเนาะจะทำอย่างไรเนาะคิด นะคะหาทางออกเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย บางทีอยากออกไป ปีกวิเวก นะปฏิบัติธรรมสวดมนต์เนี่ยคิดในใจนะ อยากหลุดพ้นจากจุดนี้มากบางคนมีปัญหาเรื่องงานทะเลาะขัดแย้งนี่อยากออกนี่แหละ เนี่ยยังไงก็ตามขอให้มีสตินะเพราะว่าจิตใจของชาวมะแมในปีหน้าเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้สักที นะเมื่อไหร่จะ ปัญหาชีวิตเนี่ยมันจะออกไปจากใจฉันสักทีทุกข์มานานเหลือเกินเนี่ย ทุกข์ทั้งกายทั้งใจอย่างสาหัสสากรรจ์เลยล่ะคิดนะในใจของชาวมะแมเนี่ย ปีหน้ามันก็มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ถึงแม้มันจะลุ่มๆดอนๆหน่อยนะคะ แต่เรื่องงานมันก็ยังมีความมั่นคงอยู่เพราะนั้นอย่างที่บอกมีสติ นะอย่าไปขัดแย้งอย่า นะ ทำสมาธิ มีสติอันนี้เป็นความเชื่อนะคุณทำแล้วคุณได้นะคะ ปีหน้าเนี่ยชาวมะแมเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่อยนะในเรื่องของสถานการณ์รอบตัวด้วย อย่างญาติพี่น้องก็ปัญหาวุ่นวายแม้กระทั่งบริวารลูกหลานเพื่อนร่วมงานก็มีแต่ปัญหานี่เลยทำให้ชาวมะแมเนี่ยอยากออกปีกวิเวกอยากหนีออกจากจุดนี้เมื่อไหร่มันจะพ้น แม้กระทั่งเรื่องความรักนะ บางคู่นะที่มีปัญหากันเนี่ย ในบางท่านก็สามารถที่อยู่ด้วยกันได้ในสังคมที่มองว่ายังยอมรับแล้วก็ยังอดทนอยู่ด้วยกันได้ มันเป็นอย่างนั้นนะสำหรับชาวมะแมในปีหน้าเนี่ย บริวารลูกหลานก็เถอะ นะยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ที่อยู่อาศัยบางท่านอาจจะ แหล่งทำมาหากินปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็ดีนะคะแล้วก็ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่หรือแหล่งทำมาหากิน ถ้าคุณโยกย้ายได้คุณก็โยกย้ายถ้าคุณไม่สามารถโยกย้ายได้คุณก็ไหว้เจ้าที่นะแล้วก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยแล้วหลายๆอย่างมันก็ดีนะ บางท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยนะอยู่ในบ้านหรือว่าในที่อยู่อาศัย นะคะ หรือจะมองไปสถานที่ทำงานก็ตามนะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงก็ไหว้เจ้าที่ก็ดีนะคะไม่เสียหายอะไรนะทำในสิ่งที่มันดีนะทำที่มันแล้วสบายใจเราก็ทำ นะสำหรับชาวมะแม แต่ว่ามันมีความมั่นคงทั้งเรื่องงานนะงานที่ทำบางท่านนะมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่ปัญหารอบรอบตัวหรือเจ้าชะตามันเหมือนแบบ มีไฟมันสุมอยู่ในอกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆมีสติเอาน้ำเย็นเข้าลูบอย่างที่บอกอ่ะ มันมีปัญหาจะเกิดการขัดแย้งมากเลยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยแล้วกดดันจากผู้มีอิทธิพลเหนือกว่า นะคะ อย่างไรก็ตามเราจะมีการทำนายแบบเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดเพราะว่าพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมนะคะ นะคะแต่มันก็ในสิ่งที่มันไม่ดีในความรู้สึกใจร้อนรน มันก็ยังมีโชคเข้ามาอยู่ แม้ว่าจะมีการเงินแม้จะอัตคัดหรือการหมุนเงินหรือการ ระมัดระวังการใช้จ่ายแต่คุณก็ยังมีโชคเข้ามานะหรือการติดต่อธุรกรรมเนี่ย นะคะมันก็มีเดือนอย่างที่กล่าวไปแล้วนี่นะ คุณจะมีโชคแน่นอนนะชาวมะแมเนี่ย นะคุณจะได้เงินจากตรงโชคนี่แหละเข้ามาหมุน นะคะแต่ก็ มันก็แล้วแต่บุญคนนะเรื่องโชคลาภเนี่ย บุญวาสนาคนทำมาไม่เท่ากัน นะคะแล้วก็เงินจากการตกเบิกเงินจากการทำงานนี่แหละถึงบอกว่างานมันมีความมั่นคง นะคะ มันก็จะได้เงินมาจากตรงนี้มีความสุขคนที่ทำอยู่แล้วนะ บางท่านอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะบางทีมีทิฐิสูงนะ มีทิฐิสูงหรือนิสัยยังเด็กๆอยู่คือบางทีพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดในปีหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมีสติ ฟังนะคะพรุ่งนี้ ปีหน้าเนี่ย ฟังอย่างมีสติใจเย็น ขอให้มีสติแล้วก็ใจเย็นแล้วปัญหาของคุณจะเบาบางลงนะคะแล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปงัดข้อ อย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้สูงในปีหน้าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะฟังนะคะ บางทีนะ บางท่านน่าเบื่อมากอยากออกไปบวชนู่นเนี่ย มีแนวโน้มนะคะปีหน้าเนี่ยชาวมะแมเนี่ยในบางท่านนะคะเพราะว่าอยากหนีปัญหาไปพักสมองสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แต่คนที่ทำงานอยู่แล้วทำงานเป็นทีมทำงานเหมาหรืองานที่เกี่ยวกับ ระดม นะ คือทำไม่ได้ทำคนเดียวว่างั้นจะดีมากเลยเป็น จะดีมากเลยแล้วก็ทำงานเฉพาะด้าน นะคะมีโอกาสดีนะชาว มะแมในปีหน้าเนี่ยนะ เจ้าชะตาเนี่ยต้องไปเติมพลังบุญหน่อยถึงแม้บางท่านจะทำบุญเป็นกิจวัตรอยู่แล้วล่ะ นะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคุณอาจจะ ปฏิบัติธรรมหรือถือศีลแล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยไหว้สถานที่นี่แหละแล้วก็ใจเย็นๆอย่าไปงัดข้อ กับคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าฟังๆนะแล้วคุณจะดีนะคะในปีหน้านี้ชาวมะแมเนี่ย นะคะ เรื่อง ความรักเนี่ย บางท่านเนี่ยมีปัญหาหนักถึงขั้นรอคำตอบ จะอยู่หรือจะไปเนี่ย นะคะ คนที่มีคู่นะบางท่านก็ยอมอยู่ด้วยกันไปอยู่ไปอย่างนั้นจนสังคมมองว่าอยู่ด้วยกันได้ยังไงทั้งๆมีแต่ปัญหา แล้วความเจ้าชู้ของชาวมะแมก็ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่แบบว่าที่สองนะที่หนึ่ง <laughs> ความเจ้าชู้มีเสน่ห์ ทั้งเจ้าชู้ในลักษณะที่แบบว่ากรุ้มกริ่มทั้งเจ้าชู้ในลักษณะที่แบบจริงจังอะนะเพราะลดความมีเสน่ห์ของคุณก็ดีนะมันปีหน้าเพราะว่าปัญหาของคุณเนี่ย มันจะไปบั่นทอนดวงชะตาของคุณนะถ้าเกิดว่า ปัญหาในเรื่องของความรักเข้ามาอีกเนี่ยเพราะนั้นปล่อยวางใจเย็นๆ นะคะ ใจเย็นๆกับ ครอบครัวนะคะบางท่านถึงขั้นทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องเป็น ขั้นลงไม้ลงมือเลยนะปีหน้าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องควบคุมสตินะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กดดันมา เรื่องของความว่าจะเอายังไง จะอยู่ด้วยกันยังไงอะไรประมาณนี้นะก็ต้องอดทน นะคนรักเขาก็ยังรักยังอดทนรอยังอดทนอยู่ด้วยอยู่ นะ เป็นอย่างนั้น นะคะไอ้ความเป็นนิสัยมีทิฐิเด็กๆก็ต้องลดลงนะคะ เนี่ยแหละมันแน่นอนคุณต้องหมั่นออก ปฏิบัติธรรมหรือถือศีลนะ หรือมีสติให้มากขึ้นหรือแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยจะได้มีความสุขมากๆนะ เพราะปัญหามันอยู่ที่ตัวเจ้าชะตานะใจร้อนรนนะ ไม่หยุดนิ่ง ความว้าวุ่นในใจนะมันหลายเรื่องนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ สุขภาพก็ถือว่านะ ถ้ามองไปที่สุขภาพชาวมาแมจริงๆแล้วมองโดยรวมก็ดูเหมือนจะแข็งแรงอยู่ แต่ว่าคุณอย่าทรุดถ้าคุณร่างกายอ่อนแอลงเมื่อไหร่แล้วมันจะมาแล้วโรค พวกนี้ยกเว้นคนที่เป็นอยู่แล้วโรคเจ็บป่วยที่มันก็จะทรงๆนะมันไม่ทรุด มันก็จะทรงๆแต่คนที่มองว่าตัวเองแข็งแรงเนี่ยพอร่างกายอ่อนแอปุ๊บมันจะมาทันทีมันเป็นโรคที่ ต้องใช้เวลาในการรักษาด้วยนะคะ คือโรคสะสมมานานนะ ตอนร่างกายอ่อนแอนี่มันจะปรากฏนะชาวมะแมนะเพราะนั้นระมัดระวังนะคะ แต่ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะแข็งแรงนะแล้วคนที่ป่วยอยู่แล้วก็ทรงๆแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งนี่แหละในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง นะคะแล้วก็อารมณ์ด้วยส่วนหนึ่ง นะคะสำหรับชาวมะแมก็คงจะประมาณนี้ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะ งานเนี่ยนะขอเน้นหน่อยงานเนี่ยไม่จำเป็นหรือว่า คุณอย่าคิดว่าอยู่ที่นี่มันไม่ดีทั้งที่มันมีความมั่นคงอย่าคิดออกเด็ดขาดนะบางท่านถึงขั้นออกแล้วนะแล้วคุณจะต้องรองานอีกสักระยะหนึ่งนะคุณถึงจะได้บอกได้เลย นะคะ นะคะอย่างไรก็ตามอย่าลืม จะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะเดี๋ยวจะพลาดนะ เพราะมีการดูสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนจากพฤติกรรมที่เราเปลี่ยน นะอย่างบริวารลูกหลานญาติพี่น้องมีปัญหานักก็ อย่าเข้าไปยุ่งนะถอยถอยออกมาซะเพราะตัวเองก็วุ่นวายพอแล้วนะสำหรับมาแม่เนี่ย นะปัญหาเนี่ยนะ แก้ไขได้ก็แก้ไขไปโดยเฉพาะถ้ามองนะสามบริวารเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชา นะหรือผู้อยู่เหนือกว่าก็อย่าไปโต้แย้งกับเขาฟังฟัง แล้วทุกอย่างจะดีนะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปให้สำหรับท่านสมาชิกที่อยากดูคลิปสั้นๆหน่อย นะถ้าใครอยากดูแบบยาวจบก็ไว้แค่นี้นะคะ ส่วนคนจะดูสั้นต่อก็ นะก็จะดูต่อก็ได้นะคะ สรุปนักษัตรปีมะแมหรือปีแพะนะเทวดาผู้หญิงธาตุทองเนี่ย นะคะ ในช่วง ปี 2568 นี้เจ้าชะตาต้องควบคุมอารมณ์นะ ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะขอให้มีสตินะคะสำหรับชาวมะแมในปีหน้าเนี่ย นะคะการร้อนรน การเอาอารมณ์เป็นใหญ่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลถึงขั้นทะเลาะขัดแย้ง นะคะเรื่องหน้าที่การงานถือว่ามีความมั่นคงอยู่นะ แต่จะมีปัญหาอยู่ช่วงแรกๆมกราคมกุมภากดดันด้วยกดดันจากบริวารกดดันจากเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกน้องเนี่ยจะมีปัญหา นะคะถึงขั้นทะเลาะอย่างหนักแล้วอย่าออกนะเพราะถือว่างานมันมีความมั่นคงคุณต้องทน นะมีนาเมษาพฤษภาถือว่าเรื่องเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ ตกงานมีโอกาสหางานได้ นะมิถุนาต้องระมัดระวังนี่แหละมันจะเกิดการระเบิดนะในอารมณ์ของคุณต้องระมัดระวังควบคุมหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลเป็นความเชื่อนะ แผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขมากๆทำแล้วสบายใจทำไปเถอะนะ ครึ่งปีหลังก็เป็นการทำมาหากินแบบ ไปได้เรื่อยๆนะ แล้วต้องระมัดระวังนะเรื่องราวงานบางอย่างหรือ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดเรื่องหน้าที่การงานด้วยการเซ็นเอกสารหรืออะไรก็ตามการคดโกงด้วยส่วนหนึ่งก็ลืมบอกนะสำหรับคลิปยาวที่ทำไป มีคลิปยาวนะคะสำหรับท่านสมาชิกที่ดูคลิปสั้นตรงนี้นะ ไปดูคลิปยาวได้นะคะ เซ็นเอกสารระวังโดนหลอกเรื่องหน้าที่การงานด้วยส่วนการเงินก็ หมุนเวียนพอไปได้โชคลาภก็พอมีนะ มันจะเข้ามาในประมาณมีนาเมษาพฤษภา นะอาจจะบวกลบนะคะ งานหรือการติดต่อธุรกรรมก็ตามมีโอกาสดี นะส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมาในลักษณะของโชคก้อนใหญ่เลยนะ พฤศจิกาตุลาพฤศจิกา ธันวาก็มีก็ได้แต่อาจจะไม่เท่าไหร่ เริ่มจากพฤศจิกา ขอโทษทีตุลาพฤศจิกา นะคะอันนี้แล้วแต่บุญคนนะโชคแบบฟุกๆเนี่ย แล้วแต่บุญวาสนาคนมันทำมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นทำบุญส่งเสริมตัวเอง นะคะ แล้วก็การงานก็เหมือนกันก็จะดีในช่วงนี้หรือการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆ คุณก็จะดีในช่วงนี้นะ จริงๆแล้วนะถ้าจะมองนะชาว มะแมเนี่ยมันก็มีเรื่องราวดีๆอยู่นะเพียงแต่เจ้าชะตานะค่อนข้างจะมีเรื่องว้าวุ่นใจ นะคะ ความรักเนี่ย ก็มีปัญหาไม่น้อยเลยโดยเฉพาะคนที่มีคู่เนี่ยรอคำตอบหรือจะเอายังไงจะอยู่หรือจะไปโดนกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะแล้วมึงต้องควบคุมสตินะบางท่านถึงขั้นทะเลาะหรือขั้น ลงไม้ลงมือเลยนะขั้นรุนแรงนะต้องควบคุมสติเนี่ยถึงบอกว่าอารมณ์ร้อนเข้ามาละ นะคะแล้วก็มันมีเรื่องราวความรักปิดบังซ่อนเร้นในช่วงครึ่งปีหลังด้วย นะคะ นะ บางทีก็โดนหลอกจากความรักก็ได้นะสำหรับความรักใหม่มีนะ ความรักใหม่มีนะลืมบอก <laughs> ในคลิปยาวก็ลืมบอกอาจจะมีช่วงครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกก็มี นะอาจจะเป็นคนใน มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะคะ คนโรแมนติกด้วยนะคะเข้ามา โดยเฉพาะครึ่งปีหลังก็มีเข้ามานะคะ โดยเฉพาะตุลาพฤศจิกาเนี่ย กันยาระมัดระวังนะเรื่องราวต่างๆมีความผิดพลาดเรื่องความรัก มีความรักที่ปกปิดเนี่ยมันจะเข้ามานะแต่ยังไม่เจาะความรักนะฮะทำให้ต่างหากแล้วนะเรื่องความรักเดี๋ยวจะทำให้ต่างหากนะคะ แต่ว่าทำแบบ12ราศีให้แล้วเจาะความรักคาดการณ์ปี68นะคะ สถานที่แหล่งทำมาหากินไหว้เจ้าที่ก็ดีนะอาจจะมีคนเจ็บป่วย บางสถานที่ที่คุณไม่สามารถโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้คุณก็ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยปรับเปลี่ยนนะปรับนู่นนี่นั่นไหว้เจ้าที่ ไม่เสียหายอะไรนะคะ บางท่านอาจจะมีแบบคนในบ้านเจ็บป่วยอย่างเงี้ยหรือ บริวารก็มีปัญหาบริวารอาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องเนี่ยมีปัญหา แล้วญาติพี่น้องเนี่ยก็โหทะเลาะกันเป็นหนักด้วย นะคุณหลีกเลี่ยงได้คุณหลีกเลี่ยงนะคะ จริงๆแล้วชาวมะแมเนี่ยมีพรสวรรค์นะมีความสามารถเฉพาะตัวหลายอย่างด้วย มีเสน่ห์ดึงดูดใจด้วยถ้ามองในความรักเนี่ย ก็เจ้าชู้ไม่เป็นที่สองรองใครเลยแหละ นะคะ แล้วก็คำพูดคำจาของเขาจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเอ็นดูเมตตาอะไรประมาณนี้ดวงอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ก็มีนะลืมบอก นะคะ มีโอกาส ปฏิบัติธรรมถือศีลนะปีหน้าเนี่ยชาวมะแมเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องที่มันอยู่ในใจเนี่ย มันเคร่งเครียดเหลือเกินนะ อยากหลุดพ้นจากปัญหาชีวิตเนี่ยอยากออกไปจากจุดนี้มันทุกข์ทรมานมากเหลือเกินทุกกายทุกใจแสนสาหัสสากรรจ์เลยแหละสิ่งที่อยู่ในใจชาวมะแมนะ แต่ในเมื่อปีหน้าเนี่ยคุณก็นะมันก็มีเรื่องราวดีๆอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ย งานก็มั่นคงโชคก็เข้ามาอยู่นะถึงแม้ว่าการเงินของคุณจะหมุน แบบโปะหน้าโปะหลังอยู่แต่ว่าก็ถือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่นะคะ สุขภาพก็ถือว่านะคะ สุขภาพก็ถือว่านะ ทรงๆนะคนที่เป็นอยู่แล้วส่วนคนที่ ยังไม่ปรากฏโรคภัยไข้เจ็บนี่ถือว่าแข็งแรงแต่ก็อย่าประมาทนะคะมันเป็นโรคที่สะสม ถ้าร่างกายอ่อนแอเมื่อไหร่มันจะมาทันทีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ เนี่ยคุณจะมีโชคนะคะคุณจะมีความสุขกับโชคลาภของคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นทำบุญส่งเสริมดวงตัวเอง แผ่เมตตาให้ตัวเองจะได้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็งานได้เงินจากงานโดยเฉพาะงานที่ทำงานเป็นทีมงานที่รับเหมางานอิสระงานส่วนตัวเนี่ยดีมากๆเลยนะ จะได้เงินจากตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือลดละได้คือความมีทิฐิความนิสัยเด็กๆไม่ฟังใครเนี่ยแหละนี่แหละมันจึงบั่นทอนทำให้เกิดปัญหาไฟพระเพลิงอยู่ในอกเนี่ยสุมเข้าไปใจร้อนเพราะต้องใจเย็นนะขอให้มีสติในปีหน้าเนี่ย ต้องมีเหตุมีผลในการตัดสินใจฟังผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไม้ซี่ไปงานไม้ซุงนะปีหน้าเนี่ย นะคะโดยเฉพาะคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าคุณเนี่ยคุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอกคุณอาจจะโดนกดดันแต่ถ้าคุณยอมฟังฟังฟังคอยตามไป นะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ บางท่านนะอาจจะหยุดกิจการเปลี่ยนนะ ยกเลิกหรือออกจากงานหรือเขาเรียกไง ยกเลิกกิจการปิดกิจการนี้ ไปทำกิจการหน้าทำกิจการใหม่เนี้ย นะคุณต้อง นะคะ ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ระดมเขาเรียกว่าไง ระดมความคิดปรึกษาหารือนะคะ อย่าทำโดยที่ตัวเองทำคนเดียว นะคะ แล้วก็นะตามเดือนที่บอกอะนะทำได้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีมะแมนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นคะแนนทำนายโดยภาพรวมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะได้ฟังเป็นรายเดือนอีกในปีหน้านะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ